ดวงชะตาในวันนี้ แรงดึงดูดจากดาวพระเคราะห์อาจพลิกชีวิตคุณแบบไม่คาดคิด แต่คุณพร้อมหรือยังที่จะไขความลับเหล่านี้เพื่อปรับตัวให้เข้ากับวันพรุ่งนี้ ผู้เขียน พิมพ์พรรณ นี่คือเนื้อหาที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่สนใจโหราศาสตร์ไทย เพราะวันนี้เราจะมาจำลองภาพใหญ่ของอิทธิพล จากดาวพระเคราะห์ที่มีต่อชีวิตจิตใจ และพฤติกรรมของเราแต่ละคนถ้าคุณเป็นมือใหม่ ที่ยังไม่รู้จักหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ลองนึกภาพดูสิครับว่าดาวพระเคราะห์ต่างๆเหมือนเพื่อนซี้ที่เดินทางไปมารอบโลกของเรา และทุกวันพวกเขาจะส่งแรงดึงดูดมาสู่ชีวิต เราผ่านสิ่งที่เรียกว่า ลัคนา หรือ ลัคซึ่งเป็นราศีหลักในดวงชะตาของคุณลัคนานี้ไม่ได้มาจากการเดาๆแต่มาจากการผูกดวงชะตาโดยใช้ข้อมูลสำคัญอย่างวันเดือนปีเกิดและเวล หาเกิดของคุณเองเพื่อค้นหาว่าลัคนาของคุณอยู่ในราศีใดแล้ว คำทำนายต่างๆก็จะหมุนรอบราศีนั้น และนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไป การทำนายไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงลัคนาแต่เป็นการดูว่าดาวพระเคราะห์โคจรมาทับ หรือส่งผลต่อลัคนานั้น ในวันนั้นๆทำให้ชีวิตคุณมีโอกาสพลิกผันได้เสมอถ้าคุณยังไม่ได้รู้ว่าลัคนาของตัวเองคือราศีอะไรผมแนะนำให้หาวิธีทำดวงชะตาก่อนนะครับ เพราะมันเหมือนกุญแจที่ไขประตูสู่อนาคตเล็กๆ ในแต่ละวัน แต่ที่นี่คือจุดที่เริ่มสร้างความขัดแย้ง บางคนเชื่อว่าดาวพระเคราะห์เป็นแค่ตำนานเก่า แต่บางคนเห็นว่ามันช่วยให้เราเตรียมตัวได้ดีขึ้น คุณคิดอย่างไร การทำนายแบบนี้เป็นศาสตร์ หรือเป็นแค่ความเชื่อที่ไร้หลักฐาน อย่าลืมบอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์นะครับ เพราะวันนี้เราจะพูดถึงคำทำนายสำหรับลัคนาแต่ละราศีเพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้น สำหรับผู้ที่มีลัคนาในราศีเมษ วันนี้ข่าวสารที่มาถึงอาจไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ทำให้ไหวพริบของเราถูกท้าทาย แต่ดีที่เราสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างเฉียบขาด และช่วยระงับความขัดแย้งในครอบครัวหรือเพื่อนฝูง ได้ราบรื่นสุขภาพก็ดีขึ้นแม้จะมีโรคภัย ก็ตามลำดับแม้ว่าความรักอาจยังไม่เข้าใจกันมากนักแต่ก็เป็นโอกาส ให้เราเรียนรู้กันมากขึ้นตัวอย่างเช่นถ้าคุณได้รับข่าวร้ายจากเพื่อนก็ลองตรวจสอบข้อมูลก่อนตัดสินใจนะครับ ลัคนาในราศีพฤษภวันนี้ดาวเกตกำลังทับลัคนาของคุณดังนั้น ระวังเรื่องสุนัขกัด หรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นถ้าถูกกัดแล้วอย่าด่าทออย่างรุนแรงเพราะอาจนำมาซึ่งการโต้เถียงที่ไม่จบสิ้นพูดอะไรก็ยากจะสื่อสารได้ชัดเจนและการแสดงอำนาจก็ไม่ใช่เรื่องดีเลยในช่วงนี้ ดังนั้นเลือกคบกับเพื่อนที่จริงใจจะดีกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงความยุ่งยากที่ไม่จำเป็นและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามการเลือกเพื่อนที่ดีสามารถเปลี่ยนวันร้ายให้เป็นวันที่ดีได้ ลัคนาในราศีเมถุนวันนี้ควรระวังอาหารรสจัดหรือไม่คุ้นเคยเพราะอาจทำให้ท้องเสียได้ง่ายไม่ว่าอะไรที่ไม่รู้จักก็อย่ากินนะครับนอกจากนี้ดาวพฤหัสกำลังถอยหลังในเรือนสุภาธรรมให้ที่อยู่ยังไม่สบายเท่าที่ควรแต่เพื่อนฝูงจะพร้อมช่วยเรื่องการเงินเสมอและความรักก็อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองด้วยตัวอย่างเช่นถ้าคุณกำลังวางแผนกินอาหารพิเศษลองเลือกเมนูที่ปลอดภัยเพื่อสุขภาพดี ลัคนาในราศีกรกฎ วันนี้เต็มไปด้วยการเดินทางที่สนุกสนาน และมีเพื่อนห้อมล้อมงานก็เยอะแต่คุณทำงานได้ดีโดยไม่เหนื่อยล้าระวังขโมยของเก่าหรือเครื่องรางที่มีค่าและคุณจะอยู่ห่างไกลจากศัตรูหรือแม้มีศัตรูก็ทำอะไรคุณไม่ได้แต่ที่นี่คือจุดที่สร้างความสงสัย การทำงานหนักแต่สนุกจริงๆหรือมันเป็นการเอาแรงกายไปเปลืองเปล่า บางคนอาจเห็นว่าเป็นโอกาสในการเติบโต ลัคนาในราศีสิงห์ วันนี้ถ้าเดินทางไกลกับเพื่อนใหม่ อย่าบอกความลับหรือเรื่องส่วนตัวเพราะอาจถูกนำไปใช้ในทางเลว ได้ดาวพฤหัสถอยหลังในเรือนการเงินทำให้รายได้น้อย หรือยุ่งยากหนี้สินเก่า ก็ยังไม่หายอาจล่าช้าในนัดรับเช็ค และความรักค่อนข้างเร่าร้อนขึ้น และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาด ความร้อนในความรักอาจนำมาซึ่งปัญหาถ้าคุณกำลังคบเพื่อนใหม่ ลองสังเกตพฤติกรรมก่อนเปิดใจนัก ลัคนาในราศีกันย์ วันนี้อาจถูกท้าทายจากคนที่ไม่มีจริยธรรม หรือใจนักเลงถ้าคุณเป็นคนดีอาจถูกเย้ยหยัน ดังนั้นหลีกเลี่ยงคนที่ทำมาหากิน ไม่ชัดเจน หรือสุดโต่งงานเยอะจนแทบหายใจไม่ทันแต่ก็มีความสุขกับมัน แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดการถกเถียง จริยธรรมสำคัญแค่ไหนในโลกที่ทุกคนแข่งขัน คุณคิดว่าการหลีกเลี่ยงคนเลวคือหนทางที่ดีที่สุดหรือไม่ ลัคนาในราศีตุล วันนี้ดาวอังคารอยู่ในเรือนการเงิน ทำให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เพราะใจร้อน หรืออาจมีคนประจบเอาใจแบบหน้าไหว้หลังหลอกคุณควรระวังและเลิกคบคนแบบนี้เพราะยังมีคนดีอีกมากที่ไว้วางใจได้ตัวอย่างเช่น ถ้ามีใครมาขอความช่วยเหลือลองดูพฤติกรรมก่อนตัดสินใจ ลัคนาในราศีพิจิก วันนี้ดาวอังคารและพุธทับลัคนาทำให้ต้องระวังโทสะหรือพูดไม่เข้าหูเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุ เช่นเด็กตกจากที่สูงหรือฝันต่างๆที่อาจบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม การฝันในโหราศาสตร์ อาจเป็นสัญญาณเตือนถ้าคุณฝันบ่อยลองจดจำและวิเคราะห์ดูนะครับ ลัคนาในราศีธนู วันนี้มักห่างเหินจากผู้ใหญ่ หรือคนที่มีอิทธิพล ทำให้รู้สึกเหวใจเล็กน้อยแต่คนรักจะให้ของขวัญที่น่ายินดีความรักที่เคยห่อเหี่ยว จะสำเร็จแต่ระวังคนรักพยศ และอย่าพาคนใหม่เข้าบ้านหรือให้ใครใช้บ้านทำผิด ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนรัก ให้ของขวัญลองดูว่ามันเป็นความจริงใจหรือแค่แสดงความมั่นใจ ลัคนาในราศีมังกร วันนี้มีโอกาสได้ลาภจากการทำงานหนักแต่ดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในเรือนมรณะ และพุธถอยหลังในเรือนทรัพย์ทำให้เงินสดน้อย หรือใช้จ่ายคับขันคนรักอาจทำให้เสียเงินด้วย และที่นี่คือส่วนที่อาจก่อความขัดแย้ง ความรักควรเกี่ยวข้องกับเงินหรือไม่ บางคนเห็นว่ามันเป็นความสมดุลแต่บางคนคิดว่าเป็นปัญหา ลัคนาในราศีกุม วันนี้พูดเก่ง แต่ไม่ควรพูดเรื่องปรัชญาโดยไม่จำเป็นเพราะอาจแสลงใจผู้บังคับดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศทำให้ยากจะขอความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่ ดังนั้นดูแลเด็กๆในครอบครัวและอย่าทะเลาะกับคนในปกครองของผู้อื่น ตัวอย่างเช่นถ้าบุตรหลานมีปัญหาลองหาเวลาดูแลใกล้ชิด ลัคนาในราศีมีน วันนี้ได้รับยกย่องจากสังคมแต่เครียดเรื่องเงิน เพราะใช้จ่ายมาก อาจมีหนี้สิน เพิ่ม และความสนุกสนานอาจทำให้เงินไม่พอใช้คนรัก อาจนำความหงุดหงิดมาให้แต่ที่นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาด การใช้จ่ายเพื่อความสนุกควรมีขีดจำกัดหรือไม่ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเงินเป็นหัวใจของความสุข แล้วคุณล่ะคำทำนายเหล่านี้กระทบกับชีวิตคุณหรือไม่ การเชื่อโหราศาสตร์ เป็นเรื่องจริงหรือเป็นแค่ความบันเทิง บางคนอาจโต้แย้งว่าดาวพระเคราะห์ไม่มีอิทธิพล แต่บางคนเห็นว่ามันช่วยให้เราเรียนรู้ตัวเองมากขึ้น มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะครับว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคำทำนายวันนี้ และถ้ามีประสบการณ์จริงก็เล่าให้ฟังด้วยนะ